คำถามนะครับบอกว่าเราควรแผ่เมตตาให้ไวรัสตัวนี้ไหม เนี่ยถ้าใคร ฟังบางทีอาจจะรู้สึกตลกแต่จริงๆแล้วคือถ้า เราแผ่เมตตาให้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยจริงๆความหมายก็คือการที่เราเอาความสุขไปเผชิญหน้ากับสิ่งนั้นนะ ความหมายที่แท้จริงของเมตตาคือเราสร้างความสุขขึ้นมาในใจก่อนมีความสุขจริงๆไม่ได้แกล้งสุขนะไม่ได้แกล้งทำเป็นนึกภาพของผู้มีความสุขแต่ว่าความสุขที่ล้นเอ่อขึ้นมาจะจากการทำบุญรักษาศีลสวดมนต์นั่งสมาธิหรือว่าเจริญสติภาวนาก็แล้วแต่นะจนกระทั่งเกิดจิตวิญญาณเกิดไอ้ความเกิดจิตใสใจเบาขึ้นมานะกระทั่งเราสามารถที่จะเอาความรู้สึกสะอาดใสเบาตรงนั้นเนี่ยนะไป เผชิญหน้ากับทุกสิ่งในโลก หันเอาด้านของความสุขทางจิตใจของเราเนี่ยออกไป พบกับโลก นะหรือแม้กระทั่งโรคที่มันเป็นโรคร้ายอยู่เนี่ยอันนี้เรียกว่าเป็นการแผ่เมตตา การแผ่เมตตาให้กับสิ่งใดก็ตามก็คือการหันเอาความสุข ภาคของความสุขตัวตนของความสุขหรือว่าสภาพจิตใจที่มันเป็นกุศลธรรมออกไปใส่สิ่งนั้น มันจะกลายเป็นเกราะป้องกันตัวขึ้นมานะซึ่งถ้าเรามีความสามารถที่จะเห็นไอ้ออร่านะที่มันเบ่งบานเป็นประกาย มีความสว่างหนาๆขึ้นมาเนี่ยเราก็จะเริ่มเข้าใจว่าไอ้ กำแพงแก้ว นะที่มันปกป้องเราจากพยันตราย นะจริงๆแล้วเนี่ยที่ดีที่สุดมันก็คือ การแผ่เมตตานั่นเองอย่างที่พระพุทธเจ้าเคยตรัสไว้เนี่ยว่าถ้าหากแผ่เมตตาได้ระดับอัปปมัญญาสมาบัตินะคือไม่ใช่เมตตาแบบท่องแค่สัพเพสัตตาเวลาหนตู่แต่ใจยังแค้นยังเดือดปุดๆอยู่อะไรแบบนี้ไม่ใช่แบบนั้นนะต้องเป็นเมตตาในแบบที่มีความนิ่งว่างกว้างสว่างแล้วก็เกิดความรู้สึกจริงๆว่าเราอยากเผื่อแผ่ความสุขนะที่มีในใจเนี่ยมันล้นเหลือเหลือเกินมันเกินพอนะอยากจะแผ่ให้กับคนทั้งโลกอยากให้คนทั้งโลกมีความสุขตามเนี่ยอันนี้แหละที่เป็น เมตตาแบบ ที่มีทิศทางจะไปเป็นอัปปมัญญาสมาบัติได้นี้ที่เป็นอัปปมัญญาสมาบัติจริงเนี่ยก็คือจะต้องมีความเป็นฌานนะ มีความนิ่งมีความต่อเนื่องมีความสว่างมีความกว้างมีความโอฬารของจิตเนี่ยนะอย่างเสมอต้นเสมอไปช่วงหนึ่ง ยาวนานช่วงหนึ่งนะไอ้ตรงนี้เนี่ยมันถึงจะเรียกว่าเป็นกำแพงแก้วของจริงชนิดที่พระพุทธเจ้าตรัสนะแม้แต่ยาพิษก็ไม่สามารถทำอันตรายได้อย่าว่าแต่โควิดเลย นี่อย่างถ้ากลัว เกิดความวิตกแล้วเราแผ่เมตตาให้กับไวรัสเนี่ยนะมันก็เหมือนกับ เป็นการ ทำให้จิตไม่กลัวมันเนี่ย เอาคิดง่ายๆแบบที่มันตื้นที่สุดนะถ้าเรามีความสุขอยู่กับอะไรเราจะไม่กลัวสิ่งนั้นถึงแม้ว่าสิ่งนั้นจะน่ารังเกียจขนาดไหนสำหรับชาวโลกก็ตาม นะนี้ถ้าหากว่าเรา ทำให้เมตตาตัวนี้มันแข็งแกร่งขึ้นได้ระดับที่เป็นสมาธินะ เราจะรู้ออกมาจากข้างในเลยมันจะมีสัญชาตญาณทางจิตบอกนะว่า จิตวิญญาณของเราเนี่ยแข็งแรงมีภูมิต้านทานเชื้อโรคร้ายนะทั้งในระดับของร่างกายและก็ในระดับของจิตนะครับ